นะครับ ท่านผู้ชมครับเราก็ จะมา รีวิวลองดูตอนนี้เราก็จะมาดู ของจริงกันเลยครับตอนนี้ นี่ครับท่านผู้ชม โอ้โห รอยรั่วเยอะครับ โอ้โหใช้ได้ครับท่านผู้ชม ครับยังมีรอยรั่วเยอะ ไม่ครับ ไว้เลยท่านผู้ชมเป็นไงครับ โอเคไหมครับ เครื่องราคาถูกๆ โอ้ยอันนี้การจำลองครับอันนี้เป็นน้ำเปล่าครับ ไหวโอ้ยังมี นี่ครับท่านผู้ชม เป็นไงครับ โอ้ครับท่านผู้ชม อันนี้ต้องแก้ไขนะครับหัวท้าย หัวท้ายไม่ออกฝอยครับอันนี้ฝอยครับ โอ้โหใช้ได้ครับท่านผู้ชม ฝอยเลยครับเนี่ยฝอยเลยนี่ครับ สามารถนำไป ใช้กับ แปลงได้ครับตอนนี้ก็ไปพ่นหญ้าคาหญ้าหรือจะพ่นปุ๋ยน้ำก็ดี ก็ใช้ได้ครับแต่ตรงนี้มีจุด รั่ว นะครับตอนนี้ก็เดี๋ยวจะแก้ไขนะครับตอนนี้ นี่ความฝอยใช้ได้เลย โอ้อันนี้ดัดแปลงจากเครื่อง เครื่องพ่นหมอกนะครับท่านผู้ชม โอ้ทุกหัวครับ ตอนนี้แสดงว่า ตันนะครับหัวตันเดี๋ยวแก้ไขครับ อันนี้รั่วครับ อ๋อ อันนี้ก็สามารถที่จะใช้กับถังสองร้อยลิตรได้เลยใช้ไฟ จาก รถไถนะครับจากเครื่องจักรได้หรือจะเป็นไฟแบตสิบสองโวลต์ก็ได้ครับตอนนี้ อันนี้ง่ายๆครับโอ้ ท่านผู้ชม เดี๋ยวเราก็จะติดตั้งสวิตช์ครับตอนนี้เพื่อทำการเปิดปิดและปรับระดับความแรงครับตอนนี้ ก็ไฟก็จะมีขั้วบวกกับ ขั้วลบนะครับตอนนี้ก็มีสามเส้นนะครับเพราะว่าน่าจะ ไอเส้นสีเขียวนี้น่าจะปรับระดับความแรงของมอเตอร์นะครับตอนนี้ตอนนี้เป็นมอเตอร์สิบสองบาร์ สิบสองโวลต์นะครับ อ๋อความแรงก็ใช้ได้ ทีนี้เรามาทดลองขนาดนี้แล้วผมก็จะ มีความคิดว่าจะซื้ออุปกรณ์มาเพิ่มนะครับตอนนี้เป็นหัวชุดพ่นหมอกนะครับมาทำเป็นปีกครับให้มันกว้างขึ้นครับทีนี้อุปกรณ์ก็จะเปลี่ยนจากเป็นท่อ พี วี ซี เป็นเหล็กครับเพราะว่าจะได้คงทนแข็งแรงครับแต่นั้น ครับแต่ไอ้ตัวนี้คือเรามาเทสดูครับ ครับดูการพ่น น้ำออกมาอันนี้ยังยังไม่ได้ผสมยานะครับเป็นการเทสน้ำครับ เป็นการเทสดูก่อนครับ ทดลองเครื่องดูก็ใช้ได้ทีนี้เดี๋ยวจะแก้ไขหน่อยหนึ่งครับตรงนี้เพราะว่ามันรั่วครับ เพราะว่าใช้เข็มขัดรัดนะครับอาจจะไม่แน่นหนาเท่าที่ควรครับ จะทำให้ มีการสิ้นเปลืองน้ำยาได้ครับตรงนี้ โอเค ยังไงบ้างครับก็ ท่านผู้ชมสามารถที่จะติชมได้ภายใต้คลิปนะครับคอมเมนต์มาได้เยอะๆครับแลกเปลี่ยนความรู้กันครับตอนนี้ก็เป็นการประยุกต์ใช้จากอุปกรณ์ที่มีอยู่ครับแทบจะว่าไม่ลงทุนก็ว่าได้ครับท่านผู้ชมเพราะว่าถ้าเรามีอุปกรณ์ส่วนนี้ อยู่แล้วนะครับท่านผู้ชมก็สามารถนำมาใช้ได้หรือ ถ้าไม่ใช่ ถ้าไม่ใช่เป็นของพวกนี้นะครับ ก็จะเอาเป็นไอ อะไรนะครับไอหัวพ่นยาเก่าๆนะครับเอามาใช้ได้ครับตัวนี้ สามารถนำมาดัดแปลงได้ครับยาครับ โอ้ครับนี่ผ่านไปถึง นาทีเศษๆนะครับตอนนี้ น้ำขนาดนี้เลยเลยครับ อาจจะมีรั่วบ้างเล็กน้อยไม่เล็กน้อยแล้วเยอะเลยเดี๋ยวจะปรับปรุงครับปรับปรุงแก้ไขครับ โอ้ครับอันนี้เราต้องทำการติดเครื่องไว้นะครับเพราะว่าเดี๋ยว แบตรถ จะหมดนะครับตอนนี้ พอ โอ้โห โอเคเนาะครับท่านผู้ชม
มาเริ่ม มัด เฮ้ย ไปซ้ายตู้ ดังไป